เตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่น้อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะ แอดกัด จะมาบอกความฝันสู่ฟังนะคะท่านผู้ชมแอดฝันแล้วนะคะ ฝันเมื่อคืนนี้เลยเนาะค่ะ สดๆร้อนๆนะคะ ค่ะท่านผู้ชมกลับมาฟังความฝันแอดนำกันเนาะค่ะ แต่บางท่านนะคะ ถ้าท่านใดที่แปลได้ก็ แปลเอานำเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ตัวเลขของความฝันของแอดนี้เนาะค่ะ ก่อนจะไปรัฐบาลไทยนะคะกะ มื้อนี้วันที่แปดนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่องไป หาค่ากับข้าวแลงนะคะ หาค่ากับข้าวแลงห้าน้อยน้ำนะคะท่านผู้ชม กับความฝันของแอดเนาะค่ะ แอด ฝันนะคะท่านผู้ชม ฝันคล้ายๆเป็นงานนะคะ มีงาน มีงานอหย่างสักอย่างนี่แหละค่ะท่านผู้ชม คือจังหวัดที่ผ่านมาเลย แต่ว่า เมื่อคืนนี่นะคะ แอดกลับไปเนาะค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งนะคะ ฟังทั้งหนึ่งเป็นคือจังศาลาใหญ่ๆแล้วก็คนก็เต็ม คล้ายๆว่ากำลังจะเตรียมสวดมนต์นะคะ ทำวัดประมาณนี้เนาะค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นคล้ายๆว่าก็มีทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่เต็มอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม คล้ายๆเหมือนกำลังจะมีการแสดงอีหยังสักอย่างเนาะค่ะ แล้วก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งก็เป็นกับเพิ่นก็ไปกับพ่อกับแม่นะคะ หลายๆคนเนาะค่ะ อีก อีกอยู่ทั้งหน้าก็จะมีผู้ร้องเพลงก็ร้องสิแม่ค่ะ คล้ายๆเพิ่นกำลังแสดงอีหยังสักอย่างอยู่นะคะ ไอ้บัดนี้ก็เลยน้องน้องคนนั้นก็เลยถามหาน้องแฮมเนาะค่ะ ว่าต่อไปจะอันนี้พี่แฮมจะเป็นคนแสดงว่าซั่นค่ะ แอดก็เลยว่าพี่แฮมบ่แม่นอยู่ใน อยู่ในห้องบอกแม่นเพิ่นเตรียมตัวจะแสดงบ่แอดว่านะคะ ไปเบิ่งดูแอดก็เลยบอกบัดนี้ก็เลยมีคนเข้าไปเบิ่งน้องแฮมเนาะค่ะ เพราะว่าคล้ายๆว่าคิวต่อไปจะเป็นน้องแฮมแสดงนะคะเพิ่นก็เลยออกมาย่างออกมาว่าน้องแฮมน้องแฮมนอนหลับว่าซั่นเอ้าเพิ่นบ่ได้แสดงบ่คิวเพิ่นนะคะ แอดว่าคิวเพิ่นเพิ่นคือบ่เพิ่นคือนอนเสยอยู่นะคะ แอดก็เว้าซ้ำนี้เนาะค่ะ แล้วบัดนี้ ก็เลยมีผู้ชายเพิ่นเลยผู้ชายผู้หนึงก็เลยเนี่ยเอคล้ายๆว่าย่างเข้ามาหาแอดเนาะค่ะ แต่ในงานนั้นไปก็หลายคนนะคะ ไปแอดไปก็จะมีนารัตมณีนะคะ จีดผ้ารวยแล้วก็ปานวลเนาะค่ะ ไปนำกันนะคะ มีสี่คนที่แอดรู้จักนะคะ ในความฝันเนาะค่ะ น้องแฮมน่ะก็แค่เอ่ยชื่อแต่ว่าแอดบ่เห็นนะคะ พ่อ นั่งมานั่งคล้ายๆนั่งล้อมวงกันนะคะมีมีนารัตมณีแล้วก็จีดผ้ารวยแล้วก็แอดแล้วก็ปานวลคล้ายๆนั่งอ้อมกันเป็นสี่คนแล้วก็คนอื่นๆที่แอดบ่รู้จักนะคะแอดบ่รู้จักบ่เคยเห็นเขาเจ้าเนาะค่ะในฝันน่ะเพิ่นก็สิอยู่อยู่นั่งข้างหลังพวกแอดไปอีกนะคะแต่ว่ามันเป็นงานใหญ่คักเนาะค่ะก็เลยมีผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมมีผู้ชายผู้หนึ่งนะคะวัยกะกลางๆคนเนาะค่ะกับบ่ทันว่า เฒ่านะคะแล้วก็บ่แม่นว่าหนุ่มนะคะวัยกลางคนสี่สิบอัพเนาะค่ะประมาณนี้นะคะ เพิ่นก็ย่างมาเพิ่นเลยว่า เดี๋ยวจะเขียนเลขให้ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมแอดก็เลยว่า เขียนให้เขียนให้แม่นๆเด้อแอดก็เลยเว้าเนาะค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาสมุดปากกามาเนาะค่ะเพิ่นก็เขียนเลขนะคะ เขียนเลขแอดก็จ้องจ้องไปอยู่สมุดตรงที่เพิ่นจะเขียนเลขเนาะค่ะเพิ่นก็เขียนเลขให้ สาม เก้าแอดก็เลยว่าหึสามเก้า แอดก็ แอดก็เห็นชัดเนาะค่ะ และบัดนี้ก็เลยมีอีกผู้นึงเนาะค่ะผู้ชายอีกผู้นึงนะคะผู้ชายคนอีกคนนึงน่ะจะมีอายุกว่าคนที่เขียนตัวเลขให้แอดนะคะเขียนตัวเลขให้เนาะค่ะเพิ่นก็ว่า ซื้อเอาเลยเด้อ คันฝันว่าซั่นเพิ่นว่าคือจังเป็นฝันนี่ค่ะในฝันคล้ายๆฝันซ้อนฝันนะคะเพิ่นก็หันมาหาแอดเพิ่นก็ว่าซื้อเอาเลยเด้อฝันตอนช่วงแปด โมงเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะแปดโมงเช้านี้ออกแท้ๆออกคักๆว่าซั่นค่ะ แอดก็เลย แอดก็เลยหูเมียขึ้นมานะคะแอดก็เลยหูเมียตื่นขึ้นมาแอดก็เลยจำได้ เพราะว่าแอดหูเมียขึ้นมากับ หกโมงกว่าเกือบหนึ่งโมงนะคะเกือบหนึ่งโมงแล้วนะคะหกโมงกว่าๆเนาะค่ะ อันนี้คือตื่นอีหลีนะคะ แอดก็เลยคิดก็เลยจำได้จำความฝันได้เพราะว่าพอได้พอเห็นตัวเลขแล้วแอดก็หูเมียเลย เพิ่นเขียนให้ผู้เพิ่นเขียนให้น่ะเพิ่นเขียนให้สาม เก้าเนาะค่ะแต่ผู้ชายที่เว้าขึ้นมานะคะเพิ่นก็ว่า ฝันตอนแปดโมงเช้า เนาะค่ะฝันตอนแปดโมงเช้าออกแท้ๆออกคักๆนี่ล่ะค่ะมันมัน หรือจะเอาเป็นมาใส่กันเป็นแปดสามเก้าบ่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าสามเก้าเก้าสามนี่ แน่นอนอยู่แล้วเนาะค่ะที่ที่แอดเห็นคือชัวร์อยู่แล้วแต่ว่าถ้าอยากได้สามตัวนะไหมคะเพราะว่ามันมีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นว่า ถ้าฝันตอนแปดโมงเช้าออกคักๆนี่ไหมค่ะ แปดโมงเช้ามันกับแปด แปดจุดศูนย์ศูนย์ บอกค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะค่ะ ตัวนี้นะคะ บางท่านเนาะค่ะบางท่านก็จะแปลเป็น แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะเพราะว่าแปดโมงเช้ามันก็ แปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเนาะค่ะ แต่สำหรับตัวแอดนะคะสามเก้านี่ตัวเน้นอยู่แล้วนะคะตัวเน้นอยู่แล้วแอดก็เอาแปดมาใส่สามเก้าเป็นแปดสามเก้านะแม่ค่ะท่านผู้ชม นะคะหรือว่าท่านผู้ชมจะแปลตัวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะค่ะ ครึ่งวันที่ผ่านมานะคะแอดจะ ขามมองขามหาศูนย์ไปแต่ก็มี เอฟ ซี ทางมาว่าอย่าลืมหาศูนย์เนาะค่ะที่แอดไปเถียงกับ เด็กน้อยผู้ยิ่งค่ะงวดที่ผ่านมานะคะอันนี้บอกงวดที่ผ่านมาสู่ฟังเนาะค่ะงวดนี้คือกัน เป็นผู้ชายนะคะเขียนให้เขียนเลขให้ สามเก้าแอดเห็นชัดแล้วก็มีอีกเสียงคนหนึ่งอยู่อีกด้านข้างนะคะเสียงผู้ชายอีกคนหนึ่งเพิ่นก็ว่าฝันตอน แปดนาฬิกาออกแท้ๆออกคักๆนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะแต่ว่านี่เนาะค่ะอันนี้คือแอดแปลนะคะท่านผู้ชมท่านใด แปลได้นะคะกับคอมเมนต์มาบอกแอดนะคะใต้คลิปนำเด้อค่ะแบ่งปันนะคะนี่คือตัวเน้นตัวหนักก็คือสามเก้า อยู่แล้วนะคะสามเก้านี่เน้นหนักเลย แต่กับกลับใบน้ำเนาะค่ะบัดนี้เพิ่นว่าฝันตอนแปดนาฬิกาออกแท้ๆออกคักๆแอดก็เลยเอาแปดมาใส่นะคะแปดสามเก้าอันนี้แอดก็เลยตัดให้ซื่อๆดอกค่ะท่านผู้ชมก็ตัดออกมาเป็นแปดสามแปดเก้าเนาะค่ะเพราะว่าสามเก้านี่มันก็เป็นตัวที่เพิ่นเขียนให้อยู่แล้วนะคะ หรือท่านใดงบหน่อยเนาะค่ะอยากลงทุนอยากเสี่ยงดวงนำแอดเบิ้งนะคะเพื่อจะไม่โชคอีกอะซื้อแต่สามเก้าเก้าสามพ่อแค่นั้นเนาะค่ะ นี่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมความฝันก็คือความฝันเนาะค่ะ คันฝันแม่นกับเขาเป๊ะนะคะคันฝันบ่แม่นก็คือบ่ไก่เลยเนาะค่ะกะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะแอดฝันแอดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังนะคะกับ เพื่อมันจะถูกนะคะเพื่อเพื่อจะมีโชคนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมผิดถูกอย่าว่ากันนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะฝันจังใดก็เว้าจังสั่นนะคะแอดฝันแอดก็เว้าสู่ฟังแอดบ่ฝันแอดก็บอกว่าบ่ฝันแต่เมื่อคืนนี่พอฝันได้ปุ๊บนะคะบ่แม่นเมื่อคืนหรอก เพราะว่าแอดฮูเมียขึ้นมามันก็ หกโมงกว่าแล้วนะคะส่วนมากแอดฝันช่วงนี้ล่ะค่ะแอดจะฝันช่วงนี้เพราะมันจังจะจำเลขได้นะคะจำตัวเลขได้เนาะค่ะ แต่นะคะท่านผู้ชมวันนี้วันที่แปดเนาะค่ะตุลาคมอย่าลืมลองเอาสามเก้าเก้าสามไป เสี่ยงโชคห้าน้อยมือนี้นำเนเด้อค่ะก่อนจะไปรัฐบาลไทยนะคะ เพราะบางครั้งเนาะค่ะกับ แอดก็จะได้ค่ากับเขาแรงนะคะค่ากับเขาแรง จากการฝันนะคะได้ห้าน้อยก่อนก่อนจะไปได้รัฐบาลไทยอีกนะคะเป็นสองเบิ้ลสองต่อเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดก็จะขออนุญาตนะคะลาท่านผู้ชมเลยเนาะค่ะกับใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะคะแอดก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะการท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกับเลื่อนผ่านเนาะค่ะคันมักกันชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อก็ต้องมีสตินะคะค่ะสำหรับตัวเลขความฝันแอนนะคะสามเก้านะคะที่เพิ่นมาเขียนให้เม็ดเดียวนะคะและก็มีเสียงผู้ชายว่าถ้าฝันตอนแปดนาฬิกาออกคักๆเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดก็จับใส่กันเลยแปดสามเก้านะคะ ขอให้ความฝันแอดเนาะค่ะให้โชค เอฟ ซี ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะเซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ